เทรนด์สีประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ดูได้ในคลิปนี้นะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ อิ๊กคิว พ่อค้าเพชรจากร้าน ilovegems นะครับช่องนี้มีนานาสาระความรู้เกี่ยวเรื่องของอัญมณีและก็เครื่องประดับนะครับที่มาอัปเดตให้ฟังกันทุกสัปดาห์เลยทีเดียว อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ทุกๆต้นปีนะครับนี่ก็จะนำเรื่องของเทรนด์สีนะครับเทรนด์สีประจำปีนะครับมาเล่าให้ฟังกันนะครับซึ่งเทรนด์สีนี้นะครับจะเป็นเทรนด์สีที่กำหนดโดยบริษัทแพนโทนนะครับบริษัทแพนโทนเป็นบริษัทชื่อดังนะครับที่จะมีหน้าที่กำหนดสีเฉดสีประจำปีในทุกๆปีนะครับซึ่งปีนี้นะครับเขาจะได้ประกาศไปแล้วนะครับว่าสีที่เรียกว่า Peach Fuzz นะครับเป็นสีประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับทางแพนโทนนะครับได้ให้เหตุผลในการเลือกสี Peach Fuzz ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ไว้ว่าปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นปีแห่งความวุ่นวายหลากหลายในชีวิตนะครับซึ่งเรานะครับก็ต้องการความอบอุ่นอ้อมกอดของใครสักคนนะครับเพื่อประคองให้ผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายนี้ไปนะครับทางแพนโทนเองก็เลยได้จินตนาการถึงภาพในอนาคตที่มีถึงความสุขสงบมากขึ้นนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับจะได้เกิดความสดใสเหมือนกับลูกพีชแบบนี้นะครับซึ่งสีพีชแบบนี้นะครับก็จะมีความอ่อนละมุนนะครับน่าทนุถนอมนะครับมีความทันสมัยมากมายนะครับแล้วก็ไม่ยึดติดนะครับมีความหลากหลายเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ของโลกพร้อมกับส่งมอบสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นอยู่เสมอนะครับ อย่างที่เล่ามานะครับเรื่องของสีนะครับก็จะมีผลต่อการดีไซน์เรื่องของแฟชั่นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของแฟชั่นเสื้อผ้าครับซึ่งก็จะมีผลโดยตรงต่อการใส่เครื่องประดับเพชรแบบนี้นะครับกลับมาที่เรื่องของจิวเวลรี่กันบ้างดีกว่านะครับสีพีชนะครับหรือว่าชมพูอมส้มแบบนี้นะครับเราจะนึกถึงอะไรได้บ้างนะครับตอนนี้นะครับเอ็กก็จะนึกถึงที่เด่นชัดได้มากที่สุดครับก็คือเรื่องของตัวเรือนนะครับตัวเรือนที่เป็นสี pink gold แบบนี้นะครับในความหมายของทาง pink gold นะครับเขาเป็นตัวเรือนสีชมพูแบบนี้ครับแต่ว่าในตัวเรื่องของตัวเรือนทองนะครับสี pink gold นะครับก็จะเป็นเรียกว่าออกชมพูอมเหลืองนะครับอมทองแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับเขาจะมีสีคล้ายกับสีพีชได้เป็นอย่างดีทีเดียวเลยนะครับจิวเวลรี่ pink gold นะครับต้องบอกว่าได้รับความนิยมเรื่อยๆมาโดยตลอดนะครับเป็นจิวเวลรี่ที่มีความทันสมัยร่วมสมัยมากเลยทีเดียวนะครับเป็นหญิงก็ใช่เป็นชายก็ดีนะครับสามารถใส่ได้ทุกเพศเลยนะครับเป็นจิวเวลรี่นะครับเป็นต่างหูเป็นแหวนเป็นจี้แบบนี้ก็ใส่สวยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีนะครับที่ได้รับความนิยมเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ ต่อมาในเรื่องของเฉดสีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอัญมณีนะครับซึ่งเฉดสีอัญมณีชมพูอมส้มนะครับจะเป็นอะไรไม่ได้นะครับนอกจากอัญมณีที่ชื่อว่าpadparashaนะครับpadparashaนะครับเป็นอัญมณีที่เลื่องชื่อนะครับในเรื่องของสีที่เป็นเรื่องของสีเหลือบนะครับอมชมพูแบบนี้นะครับซึ่งเป็นสีที่จัดว่าหายากมากทีเดียวนะครับและpadparashaนะครับถือว่าเป็นอัญมณีที่หายากอันดับต้นๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งจะมีสีสวยมีความแปลกตามากนะครับและราคาก็จัดได้ว่าเป็นราคาที่มีราคาสูงมากเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะมีทำในเรื่องของวิดีโอตัวนี้ให้เป็นรายละเอียดโดยเฉพาะเลยนะครับโดยสรุปนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าสี Peach Fuzz นะครับสีแพนโทนประจำปี สอง พันยี่สิบสี่ นี้นะครับก็สามารถนำมาทำเป็นเครื่องประดับได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนนะครับที่เป็นสี pink gold นะครับหรือว่าอัญมณีนะครับที่เป็นสีชมพูอมทองแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครสนใจแบบไหนครับก็สามารถติดตามรับชมได้ช่องนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีรีวิวเรื่องแบบนี้มาให้ฟังกันเรื่อยๆเลยนะครับโอเคครับวันนี้นะครับก็ได้สาระความรู้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดไม่มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้ากับ อิ๊กคิวพ่อค้าเพชรวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ